ม้าหน่อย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 อย่างไรจะไหลเปล่าไหลาย,ยาวๆเลยเปล่าโอโอเคออกยาวเลยครับผมสองพันเจ็ดยัดแท้มาฟักโต๊อดอุ้ยไหลอุ้ยพันหง เอาละครับผมก็ต so ้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวิลไปอยู่ในเกมสิ่งมหัศจรรย์ที่มีชีวิตชีวานะครับผมเกมปีศาจนะครับผมเรามาลุยกันเลยก่าแล้วนี่เรามากกระสูดด้วยมากกระสูดนะครับผมเปิดตารางการแจกกันนิดนึงเอาวตารางการแจกจะไปประมาณนี้นะครับผมอ่าเข้าวข้าวข้าวแล้วผมว่าเดี๋ยวมากระสูดแน่นอนว่าเล่นยังไงให้แบบว่าแตกแบบบล็อบบล็อบบล็อบนะครับผมเบ็ดน้อยสุดคือสี่โอเค โอเคโอเคโอเคเริ่มก er ่อนเบ็ดบราบราไปก่อนเรามาทุนน <Okay. S 2> <inaudible> <Like> ้อยเบ็ดบราบราไปก่อนเรามาทุนน้อยแล้วเบ็ดบราบราไปก่อนเรามาทุนน้อยแล้วเบ็ดบราบราไปก่อนนะผมเดี๋ยวมันจะค่อยๆอย่าพูดรอบเดี๋ยวมันค่อยๆไหลจำมันไม่ไหลวะเออเดี๋ยวมันค่อยๆไหลเดี๋ยวมันค่อยๆไหลแน่นอนนะผมมาสุดแล้วหน้าคอยาวออกตามมาด้วยตามมาด้วยครับผมหน้าใจอย่างงี้หน้าใจอย่างงี้คอยาวต้องมาอย่างเงี้ยเอาจริง อาพิษสัตแดงกนะ็เลยคอยตัวเจออ,อกแต่ก,ก็ได้อยู่โอเคขอเดี๋ยวเอามาส,สวยงามสี่ร้อยห้าสิบเอามา,อ,า,อ,าอีกนะอีกกระปะโอ้ยนะกระป๋าออกไม่ไหลซะด้วยไม่ไหลซะด้วยเก้าร้อยก็ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับผมไปครับผมเพิ่มเป็นยี่สิบไปครับอขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม,มไปกันต่อครับผม มือน่าจะเยอะมาโอ้มาป้ารอวันหอน่อในครับผมสามพันหกไม่ออกไม,ไม่ออกไม่ออกไม่เป็นไรนะผมไม่เออไม่เป็นไรจะถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าใช้ได้อยู่นั่งมือมาสามสิบโอเควายมาโผครับผมเทอร์โบไปเลยนะผมเทอร์โบไปเลยนะผมเทอ,อร์โบแล้วสิบออกมาอย่างนี้ห้าร้อยสี่สิบ 540 th แหละออกอีกครับผม450มาอีกครับผมมาอีกเปล่าไมค์ไมค์หรือเปล่ามาแล้วครับผม330รอเอ้าร้ยสามสิบาสามร้อยสามสิแล้วแล้วเออ900สวยจงาม้วเขาสเก็ตเตอร์หรือเปล่าเขาสเก็ตเตอร์หรือเปล่าไม่เข้าวะงั้นเราเข้าสูตรกันเลยครัสเก็ตเตอร์ไม่เข้าเราเข้าสูตรแม่งเลยแล้วกันครับผมมันนี่ว่าวายมันโผล่มาแล้วนะครับผมก็ต้อง จัดสักหน่อยนะครับผมมาเมื่อวายมันโผล่มาแล้วก็กดทีวายครับผมสิบทีนะครับผมสิบทีตามสูตรเลยนะครับผมผมเล่นเบ็ดร้อยเลยกันมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบเริ่มกันเลยครับผมมาสูตรไหลาย,ยาวไม่มีพลาดสูตรนี้มือออกโอ้โหูมือหกยัดแค่ มื่นหกกเยอะแค่แล้วว่าเอา <ผม S 1> เอิืมก็ซัดไปที่หมื่นหกอ่ะสูตรนี้ของจริงบอกแล้วครับผมสูตรนี้มีช่องผมช่องเดียวเท่านั้นนะครับผมกดสิบทีตกไม่ออกต่อเจเจออกหน่อยมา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 หน่อยยังไงจะไหลอีกเปล่าไหลยาวๆเลยเปล่า โ,โอเคออกยาวเลยครับผมสองหมื่นเจ็ดยัดแค่มาฟักโต้อุ้ยไหลอุ้ยพันหกมาฟักโต้ดิครับผมนิ่มๆเลยๆเบาๆกันเลยล่ะครับผมสามสามหมื oh, ่นสามหมื่นรู้เรื่องและดอกสุดท้ายเบาว่ะดอกนี้ดอกนี้เมาเบาที่ไหนล่ะไหลอย่างนี้ดิ มันไหลอย่างนี้นี่โอ้โหเข้าสูตรมันจะมาเบาได้ยังไงล่ะและออกไปหน้าหมาป่าเราวันหอนูสองหมื่นสี่อือหือก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดตับตะไคร้ผมแล้วไว้เจอกันหน้าสำหรับคลิปนี้สีกุญปครับผมดูเลี้ยง